สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมื้อนี้มาหาเห็ดหวานกินจ้ะพี่น้อง มีบักอือสองหน่วย เห็ดหวานบักอือกินนำกันจ้ะ มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวปอกก่อนเนาะพี่น้อง บักอือข่อยจ้ะผ่าแล้ว หน่วยน้อยๆดอกจ้าสิแกงบวชนี่ล่ะเห็ดหวานกินนี่ล่ะ ทำมากินนำกันเด้อพี่น้อง เอาในมันออกก่อน บักอือน้อย เป็นเนื้อบางๆ เก็บใบเตยกันจ้า มามามา เก็บใบเตยไปใส่ของหวานเฮา เด็ดเอา มาเอาใบเตยไปใส่ของหวานจ้า เราจัก4 ใบก็พอละ ไปได้แล้วส่ำนี้ก็หอมแล้ว บรรยากาศข้างบ้านจ้ะนี่ โอ้เสียงนกวิววิวอยู่ นกฮ้องอยู่ไกลพุ่นละจ้า พูน เบิ่งบักกอก เป็นหน่วยตลอดเด้อจ้าเนี่ย มาเก็บใบเตยก็เลย ให้เบิ่งบักกอกนำจ้า เป็นหน่วยตลอด พาพี่น้องมาเฮ็ดของหวานกันเฮา ใส่บักอื้อเข้าไปจ้าเฮ็ดของหวาน แกงบวชบักอื้อ บ่ได้แช่น้ำปูนดอกจ้า บ่มีน้ำปูน บ่มีปูนจ้าบ่มีปูน เฮ็ดง่ายๆเลย ปิดฝาไว้จ้ะ ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย เฮ็ดแบบง่ายๆเลยจ้ะเฮ็ดกินง่ายๆ หอมกลิ่นใบเตย เดี๋ยวให้หม้อมันเดือดจักหน่อยก่อนจ้ะจั่งค่อยเอากะทิใส่ ใส่กะทิจ้ะมื้อนี้ใส่กะทิกล่อง เป็นกล่องน้อยกล่อง15 บาท ใส่ไป2กล่องจ้ะ เดี๋ยวคนๆจักหน่อย ฟักทองมันสุกแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วจ้า นี่ใบเตยที่เฮาไปเก็บมาจ้ะ ก็มาถิ่มใส่ไว้นี่แหละบ่ตักออกจ้ะ ให้มันหอมๆอยู่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย บวชฟักทองจ้ะ สดน้ำ หวานกำลังดีจ้ะ บ่ได้หวานมาก เสร็จแล้วจ้า ปิดแก๊สเลย จะเอามาตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เป็นตาแซ่บปะจ้า มาค่ะซิมซิมซิมแล้ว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  หอนๆอยู่จ้ะ หอมหอมหอมกลิ่นใบเตย แซ่บจ้ะแซ่บ ซิมได้แต่น้ำตอนมันซิมบ่ได้มันห่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยว กินอันนี้ก่อน หอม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 มันหวานจ้ะ